ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Lung num จะพาไป ดูเหรียญหลวงพ่อขาวนะครับ วัดถ้ำเต่า สระบุรีนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง Lung num Channel นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เหรียญหลวงพ่อขาว วัดถ้ำเต่า ตำบลท่าคล้อ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ สร้างเมื่อปี34เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ ลายกนกนะครับ ขอบข้างเป็นลายกนกนะครับ ด้านบนมีจุดไข่ปลานะครับ บริเวณใต้ห่วงนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเขียนว่า วัดถ้ำเต่า ตำบลท่าคล้อ อำเภอแก่งคอยนะครับ สระบุรี ตรงกลางก็เป็นหลวงพ่อขาวนะครับ นั่งปางขัดสมาธินะครับผม บอกว่าเหรียญนี้มีความสวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับ ขอบข้างก็จะเป็นสันตั้งขึ้นนะครับ ด้านนอก ปลายเป็นลายกนกนะครับ มีจุดไข่ปลาล้อมรอบ นะครับจนถึง ห่วงบนนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นยันพระพุทธเจ้า ใต้ยันก็จะมี เต่านะครับ ใต้เต่าก็จะเขียนว่า34นะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ วัด ถ้ำเต่า นะครับ ถ้าใครไปที่ มุ่งหน้าไปทาง นครราชสีมานะครับลง อำเภอแก่งคอยนะครับมองด้านซ้ายไกลๆก็จะเห็น รูปหลวงพ่อขาวนะครับ อยู่ที่ตีนเขานะครับผม ถ้าสังเกตนะครับก็จะเห็นตะงานจากไกลเลยนะครับ ก็จะเป็นที่สักการะบูชาของชาวสระบุรีนะครับและผู้คนที่ผ่าน มาผ่านไปนะครับ นี่ครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็มี สภาพนะครับผ่านการใช้มาเล็กน้อยนะครับ แต่ก็บอกว่าอยู่ในความมีความสวยงามนะครับ นี่ครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่อง Lung num Channel นะครับ ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับฝากคอมเมนต์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คลิปต่อไปนะครับเรามาดูว่า Lung num จะพาไปดูเหรียญอะไรนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับที่ช่อง Lung num Channel นะครับ ครับก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ